ความรัก ใช้เงินเป็นเรื่องความรักความหวัง ความรักความฝัน มา มา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาที่ยังไม่ตาย โอ้ โอ้ หากฟ้าที่ยังไม่ตาย It's dancing on the floor. มากมายเข้ามาลุมล้อมเธอ ฉันก็คงเช่นกันไม่เคยเหลือเธอ มีหัวใจหนึ่งดวงที่จะมอบให้เธอ หวังว่าเธอต้องการและจะเป็นของเธอ เธอ เธอ เธอเธอเธอ เธอเธอ อยาก ให้บอกรักเธอ เธอ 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 ให้บอกรักเธอ เธอ เธอ ไม่มีใครคือเธอเธอ เธอ ให้บอกรักเธอ เธอเธอเธออยากจะเป็นของเธอเธอ อยากเธอ ให้บอกรักเธอ
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะเป็นการแสดงดนตรีสดนะคะสี่เพลงนะคะ ค่ะ อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะคะเดี๋ยวจะมีรอบสุดท้ายนะคะจะเป็นรำวงเวียนครกนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญอาจารย์ศัสนีค่ะ ขอเชิญอาจารย์กนิษฐ์ค่ะคณิตค่ะ เป็นรางวัลของอาจารย์นะคะ หมายเลขสองสามเจ็ดค่ะ หมายเลขสองสามเจ็ดค่ะ หมายเลขสองสามเจ็ดมีไหมคะ มีไหมคะ มีค่ะด้านหลังใช่ไหมคะ สองสามเจ็ดครั้งที่หนึ่ง สองสามเจ็ดครั้งที่สอง สองสามเจ็ดครั้งที่สามไม่มีค่ะ หมายเลขหนึ่งห้าค่ะ หมายเลขหนึ่งห้าค่ะ หนึ่งห้าครั้งที่หนึ่ง อาจารย์คณิตบอกว่า แกะเลยนะคะ ได้ของขวัญแล้วแกะเลยนะคะ อาจารย์บอกให้แกะเลยค่ะ อาจารย์อาจารย์ ขอเชิญอาจารย์กนิกาค่ะ เป็นของขวัญของอาจารย์กนิกานะคะ เป็นอะไรคะอาจารย์
นะ อ่าเตาปิ้งย่างค่ะไว้สำหรับปาร์ตี้ต่อที่หอนะคะสำหรับนักศึกษาค่ะ
หมายเลขหนึ่ง สามค่ะ หมายเลขหนึ่งสามค่ะ ต่อไปเป็นหออาจารย์ภัควดีค่ะ ค่ะ แปดห้าค่ะ แปดห้าค่ะ มีไหมคะ อันนี้ของอาจารย์ หมายเลขสองหกห้าค่ะ สองหกห้าค่ะ
สองหกห้าค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ สองหกห้าค่ะ สองหนึ่งหกค่ะ
สองหนึ่งหกค่ะ
สองหนึ่งหกค่ะ ไม่ต้องโวยค่ะ ด้านหลังไม่ต้องโวย เอารางวัลใหญ่ค่ะ สองศูนย์หกค่ะ สองศูนย์หกค่ะ สองศูนย์หกครั้งที่หนึ่ง สองศูนย์หกครั้งที่สอง สองศูนย์หกครั้งที่สามไม่มีค่ะ
สามสามค่ะ สามสามมีไหมคะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
สามสาม
สามสามด้วยใช่ไหมคะ สองคนค่ะอาจารย์เลขชนกัน
อาจารย์
เอาอีกชิ้นหนึ่งเลยค่ะ สามสาม
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญอาจารย์ปัทมาค่ะ เป็นรางวัลของอาจารย์รัชนีกรนะคะเจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดศูนย์ครั้งที่หนึ่งค่ะ เจ็ดศูนย์ครั้งที่สองค่ะ เจ็ดศูนย์ครั้งที่สาม
ไม่มีค่ะพี่เบอร์ดี้
สามหนึ่งศูนย์ค่ะ สามหนึ่งศูนย์ค่ะ
มีไหมคะสามหนึ่งศูนย์ค่ะ
สามหนึ่งศูนย์ครั้งที่หนึ่งค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ สามศูนย์เก้าค่ะ สามศูนย์เก้าค่ะ สามศูนย์เก้าค่ะ
สามศูนย์เก้า
คนหน่อยค่ะอาจารย์สมใจบอกคนค่ะ สองเก้าศูนย์ค่ะ สองเก้าศูนย์ค่ะ
มีค่ะมีมีสองเก้าศูนย์ การจับรางวัล
แบงค์พันไหมอาจารย์หรือแบงค์สีเทาคะ แบงค์ร้อยค่ะ
แบงค์ยี่สิบ
อาจารย์หยิบก่อน กำ ของอาจารย์มุสยมาศนะคะ ห้าเก้าค่ะ ห้าเก้าค่ะ
มีไหมคะ
มีไหมคะ
มี มีค่ะมี
แบงค์อะไรคะอาจารย์ซองนี้ แบงค์พันสามใบค่ะซองนี้ ของอาจารย์ภูนศักดิ์ค่ะ สองเก้าค่ะ สองเก้าค่ะ
มีไหมคะสองเก้า
มีไหมคะ เลขอะไรคะตัวนั้น สองหกเจ็ดอาจารย์นี่นะคะ ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์ปัตมาเป็นอย่างสูงค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์เนตรนภาค่ะ ซองใหญ่ออกแล้วค่ะ
เป็นการจับรางวัลจากสาขาวิชารอบสุดท้ายนะคะเป็นรอบที่มี รางวัลชิ้นใหญ่นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะรอบสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์
ได้แก่หมายเลขยาก สี่ นั่นแหละ
ค่ะ มาแล้วสี่ครั้งที่หนึ่ง เห็นไหมตื่นเต้นไหมลูกต้องอย่างนี้ ต่อไปนะคะ เป็นหม้อชั้นดีชั้นเดียวนะคะหมายเลขหนึ่ง หนึ่งขึ้นต้นค่ะและ หนึ่งเก้าค่ะ โอ้ ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ <laughs> เร็วลูกเร็ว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  วิ่งเลยค่ะลูก ไป เอาต่อมา เคม จะเปิดเวียนคล็อกแล้ว อยากแดนขอบิ๊กแอสสักสามเพลงนะลูกเดี๋ยวอะ เข้าใจไหมอะนักดนตรี อยู่ไหนแล้วอะ ฮะอยู่ไหนบิ๊กแอสนะเดี๋ยวนะโอเคไหม คะ ตูดใหญ่ เก้าเก้าค่ะ หมายเลขเก้าเก้าหรือหกหกอะลูกเก้าเก้านะ เก้าเก้าค่ะ อ๋อ ไม่กลับบ้านกันบ้างเหรอนี่ ไอ้
ระวังล้มค่ะใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ ค่ะขอบคุณค่ะรีบๆต้มเรามาให้จาน หางบัตรเอาไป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  อ่ะหม้ออีกเอาอะไรนี่ กระติกน้ำแปดสิบเอ็ด อยู่ไหนอยู่ไหม แปดสิบเอ็ดครั้งที่หนึ่ง อ๋อไม่มีดีมาก
มีค่ะอาจารย์กำลังวิ่งมา
ฮะ มีเหรอโอ้ อ๋อสามเลขมั่งนะนะทางนี้ สาม สามหมายเลขสามตัวแรกนะ สอง สองอะไรดี สามสองสามค่ะ สามสองสามครั้งที่หนึ่ง สามสองสามครั้งที่สอง อ๋อสามสองสามครั้งที่สาม อ๋อ โดเรมอนนะนี่นะ หมายเลขสามตัวเหมือนกัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ มีไหม หนึ่งเจ็ดหนึ่งครั้งที่หนึ่ง อ๋อ <laughs> เห็นไหมต้องตื่นเต้นอย่างนี้ลูก อะไรวะ ไม่มีบัตรอดนะ ค่ะ ขอให้ได้เอนะลูกนะ ปีไหนนี่ ปีสองเลยอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยลูก <laughs> อีกไหมอีกไหม อาจารย์ดรพักว่า โอ้เอาไป สองเจ็ดห้าค่ะ สองเจ็ดห้าครั้งที่หนึ่ง มีไหมมาเห็นไหมรวดเร็วเห็นไหม
ชิ้นนี้เป็นของอาจารย์รัชกรค่ะ
อ๋อ ทำไมกล้อง ทำไมรูปเราเหมือนเหมือนยายเลยอันนั้น ตกใจรูปตัวเองยายชัดๆเลย อีกไปอันนี้ อ๋อสุดท้าย
อันนี้เป็นเครื่องเสียงนะคะข้างใน
อีกอันนึง อ๋อเครื่องเสียงข้างในเหรอคะ หมายเลขหนึ่งเลยนะ ตองสามค่ะ ไอ้ยะ ใครนี่ อ๋อ
และชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่าถ่ายถ่าย
ห้า เอส ค่ะ
ไอโคน รู้จักไหมไอโคน ไอโฟนค่ะไอโฟนจริงเปล่าวะ จริงเหรอ ไล่กันได้ไหม
มีค่าค่ะ
โอ้โห ให้ใครรับให้ใครแจกดีคะ ซัมซุงซัมซุงซัมซุงฮีโร่
ให้ ให้
โนเกีย โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์รู้จักกันเปล่าเหรอ อาจารย์สมชายหยิบดีกว่าค่ะอาจารย์ อาจารย์กนิกามาเร็ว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  อย่าลืมบิ๊กแอสนะสามเพลง โอเค เดี๋ยวยายแลจะเต้นให้แล สาม สามสี่แปดค่ะ สามสี่แปด เออ สามสี่แปดครั้งที่หนึ่ง
สามสี่
สามสี่แปดครั้งที่สอง สามสี่แปดครั้งที่สามออด ได้รางวัลบ้างยังอันนั้น ดี เอาเบอร์นี้จะออกไม่ออกหมายเลขที่ออกคือ เก้า ห้าค่ะ อ๋อ มาแล้วดู แช่งแต่เพื่อนนี้ ให้อาจารย์กนิกามอบค่ะ
น้ำ
เบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่ มาบอกด้วยนะลูกห้องไหนชื่ออะไรนี่ลูก
นางสาวสุเปดา จุมุดอสาขาห้องสามปีหนึ่ง ปีสามห้องหนึ่ง
ปีสามห้องหนึ่งมาบอกด้วยนะมันคืออะไรอยากรู้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หมดแล้วค่ะรางวัล ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการประกาศผล การประกวดดาวเดือนประจำสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเชิญ ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เดือนประจำสาขา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เครื่องเสียงพร้อมยังคะ
จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
หมายเลขหนึ่งนายทศพลชัยขาว หมายเลขสี่นางสาวอุรารัตน์ก่อสกุล
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง
หมาย
จะร้อง
หมายเลขสองนางสาวธัญญาเพชรนิน
ให้เพลงได้กูก้องไป
หมายเลขสามนายชาคริตเขมมัด
แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย
หมายเลขหมายเลขแปดนางสาวจุฑารัตน์แก้วหัวไซ
ฉันจะไม่ยอมแพ้
หมายเลขห้านายจักรนรินทร์ประเสริฐ
มัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
หมายเลขหกนางสาวศิรัตน์ทิพย์รองทองทิพย์รองพล
ต้องสู้จนสุดใจ
หมายเลขเจ็ด
ดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
นายณัฐวุฒิมากสอน
เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว แม้ตามความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา มาทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นคนสุดท้าย และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดา เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นและฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ค่ะนี่ก็คือโฉมหน้าผู้เข้าประกวดแข่งขัน ประกวดดาวเดือนนะคะของ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงเลยนะคะนาทีแสนระทึกนะคะต้อง
ค่ะ ขอเชิญอาจารย์กนิกาค่ะ
ตอนนี้นะคะผลคะแนนนะคะอยู่ในมือของพี่เบอร์ดี้แล้วนะคะ